ปีใหม่นี้ลองให้ความสำคัญกับการพัฒนาจิตใจของเรา และให้ความสำคัญกับมิตรภาพ ระหว่างกายใจ กายอยู่นี่ใจอยู่นี่ไม่ใช่กายอยู่นี่ใจไปอยู่หุบเขาหรือกายอยู่นี่ ใจไปอยู่ที่นู่นที่นี่กับใครก็ไม่รู้ เราลองฝึกดูนะคะ คุณแม่ว่าการที่เราเริ่มต้นดี ในปีใหม่เนี้ย ด้วยการทำจิตของเราให้มันเกลี้ยงเกลา จากการ เข้าไปยึดมั่นถือมั่น ถึงแม้ว่าเราจะว่าสิ่งนั้นมันดีนะ แต่ถ้าเรายึดติด อยู่กับสิ่งที่ มันนำไปซึ่งความทุกข์ คิดดีไหม คิดใหม่